สวัสดีครับอยู่ผม Best Channel นะผมก็สำหรับรถถังหลักที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ผมมีชื่อว่า Osa AKM นะผมซึ่งเป็นรถสอยของประเทศรัสเซียของเรานะครับสำหรับนี้เนี่ยจะเป็นรถถังที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมผมก็เลยไปวิจัยมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มาลองเล่นดู ผมสัมผัสได้เลยว่าคันนี้เนี่ยมันถึกกว่ารถถัง main อีกนะครับคันนี้เนี่ยเพราะด้วยความที่ว่าตัวมันบางมากๆนะครับว่าแล้วก็รถถังสมัยใหม่ก็คงจะเล่นไปแบบพวกลูก sabot กันหมดแล้วนะผมทำให้มันไม่มีผลกับคันนี้นะครับ ด้วยความที่ว่าเกราะมันบางไงลูก sabot พุ่งเข้ามาเจาะเข้าไปแล้วมันก็ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับผม <laughs> ทำให้มันสร้างความเสียหายได้ไม่มากพอนะครับผม แบบว่าเหมือนกับมันทะลุผ่านไปเลยนะครับกลายเป็นว่าไม่มีเกราะเท่ากับสุดยอดเกราะแล้วนะครับโอเคเรามาดูเรื่องตัว missile กันดีกว่านะครับผมสายนี้เนี่ยจะได้ missile ขนาดอยู่ที่ สองร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ เมตรต่อวินาทีนะผมก็ถือว่าไม่ได้เร็วมากนะครับแต่ก็พอคุมได้ แล้วก็บรรทนแรง G ได้สูงสุดที่ ยี่สิบห้า จี นะครับผมสำหรับโหมดการยิงนะครับจะเป็น โหมด semi automatic นะครับก็คือว่าเราจะต้องเอาเมาส์เนี่ย ชี้เพื่อเป็นการนำ วิถีให้ตัว missile ของเรานะครับส่วนระยะการแตกอากาศนะผมจะอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับผมแบบว่าไปแบบเฉียดๆอ่ะเพราะปกติอ่ะส่วนใหญ่ที่จะได้กันก็จะเป็นพวก สิบ เมตร หก เมตรนะประมาณนี้แต่คันนี้ จัดหนักจัดเต็มนะครับให้ไปเลยครับผม สิบสอง เมตรนะครับโคตรกว้างแล้วก็แน่นอนนะครับที่มันให้มากว้างขนาดนี้เนี่ยเพราะว่า แรงระเบิดของมันเนี่ยเจาะเกราะสูงสุดที่ หกสิบมิลลิเมตรนะครับแล้วแบบว่าคือมันแบบแรงแรงพอกับพวกไอ้รถถังอัตราจรคันหนึ่งเลยนะครับ เหมือนกับรถถังอัตราจรที่ยิงลูกแตะอากาศวิ่งขึ้นไปบนฟ้าแต่คุกแต่ว่ามันควบคุมได้นะครับเปรียบเทียบกันประมาณนี้ละกันนะครับแต่ข้อเสียของคันนี้เลยนะก็คือ มันถูกจำกัดด้วยจำนวน missile นะครับที่มีแค่หกลูกเท่านั้นนะครับ ทำให้การยิงของเราเนี่ยต้องคิดดีๆว่ามันต้องโดนแน่ๆนะครับถึงจะคุ้มนะครับเพราะว่ามันจะยิงออกไปในรูปแบบของวิถีโค้งนะครับมันจะได้แบบยิงออกไปตรงๆนะครับแล้วก็ค่อยวิ่งเข้าหาเป้าหมายนะครับคราวนี้คือมันจะยิงแบบขึ้นฟ้าไปก่อนนะครับแล้วถึงจะอีกสักพักนึงเนี่ยมันถึงจะควบคุมได้นะครับ เป็นไงนะผมจะลองยิงให้ดูนะครับ สมมติว่าผมจะยิงเป้าหมายข้างหน้านะครับก็คือลูกมันจะพุ่งขึ้นฟ้าไปก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยเบี่ยงวิถีลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยบินเป็นแบบฝูงบินต่ำเข้ามาหาเราใช่ไหมในระยะสองกิโลหนึ่งกิโลนะครับก็คือเป็นระยะวิกฤตของเราแล้วนะครับมันจะต่อต้านไม่ทันนะครับแล้วเราจะโดนยิงตายนะ ก็ระวังกันหน่อยนะครับอยู่ในที่โล่งๆก็ค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่คันนี้นะครับเราจะได้แบบสังเกตศัตรูได้รอบทิศทางนะครับ โอเคเราโม้ไปเยอะละ ส่วนรถจะเป็นไง เราไปดูกันเลย เฮ้ยน้ำมัน เครื่องบินละ ไปเลย เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ ลากตาม เรียบร้อยโดนหนึ่งดอก เริ่มมีอาการเซเล็กน้อย แต่ยังไม่ตก ต้องซ้ำอีกสักหนึ่งลูก ต้องแซงหน้ามันให้ได้ เอ๊ะเอ๊ะมันดีดตัวออก <laughs> อีกลูกยังไปไม่ถึงเลย โอ้ โอ้ยรู้อนาคตเร็วเกิน แล้วก็มีอีกลำหนึ่งขวา เป็นฮอ เร็วๆๆบุเร็วๆดิ ไป ขอหน้าช่ำๆ หลบไม่ได้หรอกนะ สูงอย่างนั้นน่ะ อืม สวยๆครับผม แล้วก็มีอีกเป้าไหม หมดแล้ว เติมกระสุนครับผม เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> อย่าเล่นเลย วางกับพื้นแหละดีละ โอ้โห ดูมันโดนสอยดิ โคตรดุอ่ะ สองคันลุมมันอะซูยี่ห้านะครับ อืม โดน สามลำ เอ้ย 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 ผมเห็นอะไรบน อ๋อ อ๋อ จะตายได้เลยเนี่ย เอาไปเลย ไม่งั้นเราตายแน่ เอาไป ตุ้ม หล่นมาซะ อยู่บนนั้นน่ะ มันคงไม่ดี เจอทางศัตรู สปอตไว้ก่อน เกือบไม่เห็นน่ะ บินเข้ามาได้ไงตั้งระยะสี่กิโลนะครับ ไม่เห็นน่ะ ถ้าไม่ดูเพื่อนที่โดนสอยเมื่อกี้นะ ผมก็คงไม่เห็นมันเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย ไม่อยากยิง อยากยิงแต่ยิงไม่ได้หรอกนะครับ ระยะนี้ ไม่มีทางถึงแน่ๆนะครับ ได้แค่สปอตต่อเวลาเข้าไป ส่งคนห้าคนมายกท้ายดิ กดหน้ามันลง <laughs> จะได้ยิงได้เนี่ย เออ ได้อยู่ได้อยู่ โถ่เอ้ย ตายซะก่อนนะ บี เอ็ม ทู แล้วตรงนี้ เป็นอะไร เป็นอะไรเอ่ย ฝูงบินต่ำแน่ๆ สิบสามกิโล ยิงไปก่อนเลย เดี๋ยวก็ถึงเอง โอ้โห โอ้ย เฮ้ย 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 ของแรง ของแรง ดับไฟ สปอต โอ้โห วิ่งไม่ได้ไง เออ ตาย เอ๊ะ อะไรอะ อะไรอะ ยิงได้ไหม ยังยิงไม่ได้ เฮ้ย สปอตอะไรได้สักอย่าง หาเลยหาเลย สิบสองกิโล ผมยิงได้ไกลเท่าไหร่ สิบกิโลก็สักเก้าแล้วกัน หาหน้าเข้ามา สวย เอาไปเลย เฮ้ยแกเล่นดิ่งลงพื้นเลยเว้ย งั้นต้องรอตอนโผล่แล้วล่ะ ใกล้อยู่นะใกล้อยู่นะอันตรายนะ ผมบอกเลยนะว่าผมอันตรายนะนี่ มาไหม ยังไม่ออก มาแล้ว ทันนะทันนะทันนะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ หยอดไปอีกลูกหนึ่งเฮ้ยมึงมีความพยายามจังวะ โอ้ยอุ้ยเกือบตาย เกือบตาย แม่เจ้า มันจะจูบกูอยู่แล้ว
Система управления огнем работает. Система наведения управляемого оружия отремонтирована.
อย่างเสียวอ่ะเอ้ย เหมือนว่าผมกำลังจะทำเหตุการณ์อะไรแปลกๆได้ ลงไหมลงไหม ได้อยู่ ผมก็แค่รถสอยคันหนึ่ง เออที่สอยรถถังนิดหน่อย กูได้ละช็อตเด็ดเลยอย่างเงี้ยช็อตเด็ดเลย เอาละใน เรดาร์มันจับอะไรได้สักอย่าง โอ้เฮลิคอปเตอร์ละสามกิโลใกล้มากแล้วเนี่ย แล้วก็เตรียมร่วงไปได้เลย ระเบิดหน้าแหก เอื้อ เอื้อ ไปครับ ยินดีต้อนรับสู่พื้นโลก หายไปในอากาศเลยทีเดียว มีโดรน เอามันลงมาเลยไหม เอามันลงมาเลย อย่าอยู่เลยบนนั้นน่ะ เออ โดนยิงจากไหนนี่ โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ย เฮ้ยยิงมัน เออสวย <laughs> โคตรถึกอะ ไม่มีเกราะเท่ากับ Best Armor เว้ย มันยิงทะลุหมดเลยอะแบบคนผมไม่เป็นอะไรอะ เพราะว่าทุกคนเลือกที่จะยิงด้านหลังนะครับยิงปนเข้าไปที่ป้อมเนี่ย นะ นะมาโดน เอ จี เอ็ม ไป ได้อยู่แหละ โอ้โหเลี้ยวอย่างนี้ บอกเลยว่าไม่น่าได้ หรือมีแววได้อยู่ได้อยู่ critical critical ล่วงยัง ยังไม่ล่วงแท้เอาไปหนึ่ง แต่ก็ เจ็บหนักอะ ได้อยู่มั้งลูกนี้ อืมต้นไม้บางมิดพอดีเลย ยังตามอยู่ยังตามอยู่ แต่ก็เฉียดๆอ่ะเอ้ยโดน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 ล่วงแล้วล่วงแล้ว เรียบร้อยผมแตก ตายซะ จะสวย แล้วเหมือนผมกำลังจะตาย เอ่อปิดได้ก่อนอะไรที่มันดูเคลื่อนไหวได้ปิดไปก่อนนะครับ อ่านี่ไงศัตรูผม โอ้โห โว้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 ใจเย็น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 โอ้โหโอ้โห โอ้โหล้อหลุดหมดแล้ว โอ้ยเฮ้ยข้างหน้านะเฮ้ย เฮ้ยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนี่สปอต เอายังไงเพื่อน เร็ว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  เออเพื่อนกูตัวแตกไปแล้ว เอาแล้วไงโดนเลี้ยงไข่เหรอ นู่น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 มึงโดนยิงอยู่นู่น เออตายหนึ่งตายหนึ่ง ยังไงยังไงลูกหมดเหรอ อย่ายิงนะอีกลูกหนึ่งอะ ได้อยู่ได้อยู่ อ่า เอาจนได้ เออ โดนยิงอก เฮ้ยไอ้นั่นมันเครื่องบินเจ็ตนี่ ไปเลยซุ่ม เฮ้ยหิว flare ซะด้วย เล็งเองเล็งเอง ปวดข้อแล้วปวดข้อแล้วเฮ้ย ไม่ทันนะครับ อะไรอ่ะ อ๋อโอเคปล่อยไปเถอะ เฮ้ยมาอีกแล้ว สิบสามกิโล โอ้ยไอเวน ตั้งนานไม่ยิง เออมึงยิงไปเลยข้างบนอ่ะไม่มีอะไรหรอก <laughs> มันไม่ระเบิดให้หรอกนะ เออเต็มที่เลยเพื่อน เอาวางไม่ได้ ระหว่างรอ โอ้เสียจังหวะมากเลยเนี่ย เนี่ยโอ้โห ได้สองลำเลยเนี่ย ไม่ได้สักลำเลย เปิดเรดาร์ไม่ได้นะครับพังอยู่ โอ้เสียจังหวะว่ะนายแม่ง ขัดเราอ่ะอันนี้ใกล้เกินนะครับยิงไม่ได้แน่ๆ แต่ลองยิงดู เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ระยะทำการใช้ได้ ผมจะเอาไว้คันเนี้ย เนี่ย เอ สิบ เนี่ย เร็วเร็วเร็ว ล็อกเลยอย่าปล่อย flare นะกินเลยนะ เรดาร์ผมเนี่ยแหละกินน่ะ ตุ้ม เอ๊ะ เออโดนอยู่สวย สวยครับสวย ขึ้นดิขึ้น เอ้ยเออ เฮ้ยยิงได้ไหมวะ เฮ้ยตายก่อนวะ missile ผมยังไม่ลงพื้นเลยเนี่ยโอ้โห ตกดูน โคตรไกลเลย อ่าแต่ตรงนั้นน่ะไหวอยู่นะไหวอยู่นะระยะนั้นน่ะ เอาไปเลย อ๋อโอ้ย ดัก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  <laughs> รถสอย กูคือรถสอย รถสอยแล้วเอาโอ้ยอันนั้นไม่น่าไหวว่ะแต่ก็ลองก่อนการทดลองทางวิทยาศาสตร์ โอเค โอเคขนาดไม่ได้ขนาดปล่อยเลย แล้วเราฝืนธรรมชาติอีกสักหน่อย โอ้ โอ้ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะยังไงก็ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องฝืนธรรมชาติเว้ย เฮ้ยแต่นั้นมีเจ็ตว่ะ ทำหน้าที่เราก่อนนะครับก่อนที่จะไปติดเล่นนะ <laughs> ต้องแบบหันหน้าเข้ามานะ ถึงจะยิงได้แบบง่ายๆเพราะว่า เอ วิสัยเราช้านะครับ ถ้าเราถ้าเขาหันหน้าตรงใส่เราโอเคได้นะครับ มาละมาละมาละ เฮ้ยกล่องกูแตก วางใหม่วางใหม่ เนี่ยเขาไม่หันหน้ามาให้เราเอ้ยหันแล้วหันแล้วละ เราดักไปก่อนนะครับ ตาย ตายเอาชิบหายแล้วลูกหมด <laughs> โอ้ยโอ้โห ระเบิดลงแน่หลบเลย โอ้โหลูกเชียดีด้วยอ่า <laughs> โดนสะเก็ดตาย เอาละมีเหยื่อไง โหบินนิ่งเลย ตัวแตกนะอย่างนี้ มาแล้วจ้า โบ๊ะ <laughs> เรียบร้อย หล่น กินฮอแบบนิ่มๆ นี่นี่อยู่นี่นี่ ต้องทำยังไงถึงจะยิงคุณได้ล่ะครับ อีกสักดอกสิ โบ๊ะ <laughs> วู้นี่มันแม่งรถจีรถังกันชัด เจอรถสอยเวได้ยิงตายอ่ะแล้วมันยิงอย่างยากอ่ะ แต่ผมยิงได้ไง มันเทิงชิบเป๋คันนี้ ระเบิดหกสิบอ่ะโคตรแรงอ่ะ ไอคนโดนคงแบบว่า the fuck กูตายได้ยังไง นั่นรถสอยนะเว้ย ศัตรูยังเกิดมาอยู่นะครับ โอเค ศัตรูทั้งหมดตายนะครับ ตายหมดละ มีเกิดมาแค่ตัวเดียว ซึ่งคิดว่าก็ไม่น่าทัน เรียบร้อยแตก เกิดมาก็ตายซะแล้ว เชี่ยแบบขึ้นเนินได้เลยเนี่ย โอเคสำหรับเกมนี้นะผมผมว่าจบสวยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ พวกเขาคงไม่เกิดแล้วล่ะสองคนนี้ อ่ะวางกล่องเล่นๆนะครับ ประกาศชัยชนะได้แบบเต็มร้อยนะครับสำหรับคนนี้ เป็นรถสอยที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกอีกคันหนึ่งเลยนะครับผม เพราะว่าด้วยความที่แบบว่ามันมาในช่วงแรกๆอ่ะเออพวกไออาวุธอะไรมันจะไม่ค่อยหลากหลายขนาดนั้นนะครับทำให้คันนี้แบบเล่นได้โคตรดีอ่ะเออเหมาะมากนะครับที่เอามาเล่นกันโอเคแล้วเจอกันครับ